สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ทำอะไรคะวันนี้
ทำกับข้าว ให้เมียกินเมียคนเดียวนะแต่ว่าเมีย
เอาทำไมเมียต้องเติม S อ่ะ
เมีย
เมียไม่เติม S ครับ พูดใหม่ครับ